รูปดวงนี้เขาเป็นธาตุไม้ที่เกิดฤดูร้อน เป็นธาตุไม้ที่เกิดฤดูร้อนรูปดวงแบบนี้คุณธาตุเยอะๆเขาเป็นคนที่ยืนอยู่ทำงานอะไรที่ไหนเรียนหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะเป็นคนที่ยืนอยู่ในคนหมู่มาก เขาจะรูปดวงแบบเนี้ยเขาจะยืนอยู่บนคนหมู่มากแล้วเวลาเขาลำบากจะมีคนช่วยเหลือเขาอยู่ตลอดเวลา รูปดวงแบบนี้ จะมีคนช่วยเขาตลอดเวลารูปดวงแบบเนี้ยนะ แล้วชีวิตวัยเด็ก ชีวิตวัยเด็กเนี่ยเขาเกิดมาเลี้ยงยาก เจ็บป่วยง่ายไม่สบายง่ายๆ
มีท่านส่งดวงเข้ามาแล้วนะคะ STM คุณกดไลค์กดแชร์ให้หรือยังคะช่วยแคปหน้าจอมาให้ดูหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ดวงสด นะฮะบนกระดานเลย
พอเขาเจ็บป่วยง่ายๆหรือเป็นเด็กเลี้ยงยาก แล้ว พอโตขึ้นเรียนหนังสืออันนี้เรียนดี เรียนเก่ง ดวงเริ่มดีเริ่มเด่น จากจุดนี้เป็นต้นมา พอจากจุดนี้เป็นต้นมาแล้วพอเข้าหลักนี้ ก็ลำบากบ้างนิดลำบากบ้างแต่ว่าไม่ถึงกับแย่ เขาลำบากบ้างไม่ถึงกับแย่ แล้วพอดวงเดินมาถึงตอนนี้เขาอายุ40เขาอายุ40พอเข้าหลักเนี่ยเขาจะเริ่มมั่นคง เขาจะเริ่มมั่นคงแล้วถ้าดวงนี้มั่นคงและมั่นคงยาวนาน ยาวนานอันนี้ดี อันนี้ดีมากๆเลย แต่ว่าตอนเด็กๆเลี้ยงยาก อันนี้เป็นแบบนี้